โครงการรับจำนำข้าวนะครับ ผมอยากให้มีต่อ เพราะว่าตอนนี้ เกษตรกรทุกคนเนี่ยเมื่อก่อนมีโครงการรับจำนำข้าว พอไม่มีมาเหลือ สี่พัน ห้าพัน อย่างเงี้ยชาวนาตายหมดแล้วครับ เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยได้หมื่นก็ถ้าถ้าถ้าเหลือหมื่นหนึ่ง ชาวนาพออยู่ได้แล้วครับ แต่ตอนนี้ถ้าเหลือ สี่พัน ห้าพัน ชาวนาตายหมดเลยครับ ตายตั้งแต่ ยังไม่ทันเกี่ยวข้าวเลยครับ เพราะต้นทุนการผลิตมันสูง เคมีสูง ปุ๋ยสูงนะ ขายพันธุ์ข้าวก็สูงมากเลย ชาวนาตอนนี้มันยังไงอะ เห็นเหตุการณ์แล้วก็มันดูว่าพอพอไปนั่นปุ๊บ ไม่ดีเลยอ่ะพอยุบโครงการจำนำข้าวนะ เกษตรกรตายทุกรายไม่ต้องห่วง เพราะพวกผมเนี่ยตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยสามสี่ปีเนี่ย พอลืมปลาอ้าปากได้ พอมาตอนนี้ มาเหลือสี่พันห้าพันเนี่ยตอนนี้ ตั้งแต่ยังไม่เกี่ยวเลยนะครับ แล้ววิทน้ำสามสี่ทอดเนี่ยตายอย่างเดียว โครงการอ่าโครงการเนี้ยโครงการรับจำนำข้าวดีมากเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ